ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้จะมาแชร์เคสเกี่ยวกับไทรอยด์เป็นพิษนะคะ คอโตนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลานของป้อมเองนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือเขาเป็นไทรอยด์อยู่แล้วอ่ะ แต่ว่ามันมีอาการคอบวมหนักๆนะคะ
อืม
2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีอาการเหนื่อย นอนไม่หลับ แล้วก็เดินเหมือนคนแก่อะค่ะ คือเดินไม่มีแรง
อืม
แล้วก็ชอบบ่นประมาณว่าคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะเหนื่อยมากเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้นะเขาก็สงสารลูกอะนะเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ป้อมมีตัวไหนที่ช่วยไทรอยด์ได้ไหมป้อมก็เลยบอกว่า EXO ไง
ค่ะ
EXO
อืม
ที่น้ากินอยู่อ่ะแต่เขาบอกว่ามันหมดแล้ว แล้วทีนี้ป้อมก็เลยบอกว่า ต้องทานคู่กันนะ EXO กับ umi แต่นะเขาก็บอกว่างบเขาน้อย
ค่ะ
เดี๋ยวทาน EXO ไปก่อนละกัน ป้อมก็เลยให้เขาสั่ง
ค่ะ
EXO ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ทานได้ประมาณ8 วัน
ทานวันกี่ซองค่ะ
วันละ1 ซองนะคะ ตอน 2
วันละหนึ่งซอง
ค่ะ
อ่าสองทุ่มค่ะ
คือน้องเขามีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะป้อมก็เลยให้ทานซองตอน2
ค่ะ
ทุ่ม แล้วทีนี้ทานได้8 วันอ่ะ อาการคอบวมอ่ะ มันยุบลง
อืม
มันยุบลงแล้วทีนี้ถัดมาประมาณอีก10 กว่าวันประมาณ16 วันนะคะ น้องเขาก็ได้ไปหาหมออีก แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าอาการคอบวมเนี่ยลดลงแล้วนะ หมอจะลดยาลงนะว่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ป้อมก็ส่ง umi ไปสมทบอีก เขาก็ทานสลับ
ค่ะ
umi กับ EXO นะคะ สลับกันวันละซอง
ค่ะ
และทีนี้ผ่านไป
อืม
5 วัน แม่ไปหาแม่ถามว่าอาการคอบวม
ผ่าน ผ่านไปกี่วันนะคะ
25 วันค่ะ
25 วันค่ะ
ค่ะ พอดีแม่ไปตลาดก็เลยแวะไปหาหลาน
ค่ะ
แล้วทีนี้ เขาก็บอกว่า25 วันอ่ะ อาการคอบวมน่ะ มันยุบแล้วนะ หายไปเลย
ค่ะค่ะ
แล้วหลานน่ะ ก็เดินปกติแล้วนะ เดินกระ
อืม
ฉับกระเฉงอ่ะ ไม่ได้เดินเหมือนแก่แล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทางแฟนเขาอ่ะ ก็เลยแซวว่าแหมของเขาดีอย่างนั้นน่ะ ราคาก็เขาอย่างเงี้ย จะไม่ดีได้ไงอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็แซวนะ
อืม
แล้วป้อมก็เลย
เหมาะสมกับราคาค่ะ
ใช่ใช่
อืม
เลยบอกว่า การที่เราทาน umi กับ EXO เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ประสิทธิภาพของยาและอาการข้างเคียงอ่ะลดลงได้ แล้วก็ทำให้อาการป่วยนั้นลดลงและดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ลดยาลงอะค่ะลดยาลงจากกี่เม็ดเป็นกี่เม็ดอะคะ
จาก3 เม็ดนะคะ เป็น2 เม็ดนะคะ
ค่ะ อ๋อเป็น2 เม็ดอืมนะคะแล้วหลานนี้อายุเท่าไหร่พอทราบไหมคะ
อันนี้ประมาณ20 กว่าๆนะคะ แต่ว่า
อืม
20เท่าไหร่ <laughs> จำ
ค่ะ
อายุหลานไม่ได้ค่ะ
อืม ค่ะโอเคนะคะก็คือตอนนี้หลังจากที่นะคะน้องได้ทานumi
ค่ะ
และ EXO นะคะสลับกันนะคะเป็นเวลาทั้งหมด25วันนะคะก็ทำให้อาการ ทั้งคอที่โตนะคะแล้วก็อาการที่เหนื่อยแล้วก็มีอาการแบบว่าเดินคล้ายๆคนแก่นะคะทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยดีขึ้นนะคะก็ตอนนี้น้องก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่นะคะ แล้วก็ยังต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะยังทานต่อเนื่อง
ก็ยังสลับumi EXO สลับอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเคสนี้นะคะให้น้องนะคะหายขาดเลยนะคะจากโรคไทรอยด์เป็นพิษนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ